เออ เออเลย
อ๋อ อ๋อนี่หลักการถ่ายเขามีอย่างงี้โอ้โห
เออ อาเจมโอ้เจม อ่ะได้ได้เอามือเอามือไหมฮะ
เฮ้ยตอนเรียนไม่ตั้งใจแบบนี้เลยอะ
โลโก้เลยนะ
ผมว่าตอนเรียนไม่ได้ตั้งใจแบบนี้
โอ้โหมีมีคาถาด้วย
โอ้เห็นไหมเห็นไหมจบคอร์สนี้มัน feel ได้ได้ feel นะ
อย่านานอย่านานคุณเขิน
เห็นไหมจบคอร์สนี้ได้ feel นะ
เอามีอย่างฮะ ตาเหลือบแล้วฮะหลายกล้องแต่เอาฮะ
อ่า
เออขอบคุณมากเลยครับผม
รูปนี้ไม่ค่อยมีอะเนี่ย
หายากหายากครับผมเขาอยู่เบื้องหลังตลอด
ต่อยกันคืน ต่อยต่อย ต่อยกันคืนนี้เหรอฮะ
เอาเหรอเอาใหม่ไหม โอเคนะครับใครที่เดินทางไปเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเดินทางกลับบ้านพี่สมานก็ไปพระบาทเนาะ
อ่าอ่า
พระบาท เดินทางได้พี่สมานแล้วก็จะได้ไม่ดึก
อ่าคู่คู่คู่ทู่โอเคโอเค
เออโอ้
รูปคู่สัญญา
background นี้ก็สวย
เดี๋ยวเราสัญญาเรื่องลำโพง
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เราเราเราสัญญาเรื่องลำโพงกันไว้
สัญญาไปแล้วอ่ะถ้าถ้าส่งมาไม่เก็บเงินไม่ได้ก็ต้องว่ากันใหม่
เฮ้ยกูถ่ายด้วย
ม่านด้วยไหม
เออลำโพงอยู่กับพี่เคน
มีม่านด้วยเหรอ ทำเหรอ ฮะ อ๋อปิดม่านฮะติดบ้านห้องห้องคาราโอเกะอ้าว
ใช่ใช่สวยครับสวย ไอ้ก้อนหินเนี่ยที่ที่
อ๋อย้อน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 
เสียนะก้อนหินอย่างเงี้ยสวยนะเห็นป่ะ
อ๋อกลับไปกลับไปกลับนี่อันนี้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 เจมมาเจมมาเนี่ย
ผมทำเป็นแล้ววันนั้นเขาสอนผมไปแล้ว
ความหล่อสู้เจมไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห
อืม
Let's go
อ่าเยี่ยมเลย
เออ
มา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 น่ะ
อ่ามีท่าด้วยมีท่าข้างหลังเป็น background ให้
ทำไมเมื่อกี้เมื่อกี้ถีบเจมออกไปเร็วขนาดนี้
ดีฮะดีฮะดีฮะดีครับผม ต่อยกันให้มือแตกไปเลยฮะ
อ่า เฮ้ยท่าท่าของ Academy นี้ใช้ได้นะฮะ
โอ้ ใช้ได้ไหมฮะ
ท่านี้ใช้ได้เลย
ครับผม
ตอนนี้อาจารย์เอกตอนนี้อาจารย์เอกก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
คิดมาเป็นปีแล้วใช่ไหม
คิดมาเป็นปีแล้ว
อันนี้
เออ นี่มาถ่ายนี่ครับ
เออ
นี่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  เออหลบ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 ทางให้ชนพื้นเมืองหน่อยใช่ไหมฮะ
ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายคู่ฝรั่งไหม เซโลได้
เออ
ฮ่าฮ่า
เออ very good very good jogging มาฮะปิดเลยฮะก็ขอขอบคุณผู้ชมที่ทางบ้านนะครับโอกาสหน้าเราคงได้พบกันใน onsite
เฮ้ยเห็นไหมลงมาได้ feel หน่อยนะ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มานะครับ
คลาย relax ไม่งั้นมันเลิกเลิกแล้วก็ขึ้นรถขับ
พวกเราก็มีความจริงใจที่จะให้ความรู้แล้วก็แชร์ความรู้
เครียด มันได้ feel ผ่อนคลายหน่อย
แล้วก็หวังว่าคงพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ติดทะเลโอ้โหมีเด็ดเด็ด
โอเค
เด็ดๆมีมีเอ่อบางร้านเออร้านอาหารติดทะเล
<laughs> มองมอง